การที่ Stark เนี่ยนะครับไปเพิ่มยอดขายแล้วก็เพิ่มกำไรทั้งที่ไม่มีกำไรจริงทั้งที่ไม่มียอดขายจริงแล้วได้นำส่งภาษีไว้เป็นเงินจำนวนถึง600กว่าล้านเนี่ยถ้าเงินส่วนนี้ที่จ่ายสรรพากรไปแล้วเนี่ยเราจะขอคืนเนี่ยเพื่อที่จะบรรเทาภาระให้กับผู้ถือหุ้นหรือเอาไปคืนให้กับเจ้าของที่ปล่อยเงินกู้ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการให้เงินลงทุนหรือเป็นการออกหุ้นกู้เจ้าหนี้หุ้นกู้ก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหมนะ Stark Corporation เนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวในแวดวงธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยถือเป็นข่าวอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถือว่าเป็นเซ็ตร้อยเลยนะครับก็คือบริษัทที่ใหญ่อยู่ในกลุ่มร้อยอันดับแรกถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่มาก Stark เนี่ยจริงๆเขาก็เริ่มเข้ามาทำธุรกิจตั้งแต่ปี 62 โดย Backdoor Listing เข้ามาก็คือเข้าทางหลังบ้านในการเข้าตลาดทรัพย์นะครับเพื่อนๆก็ค่อยไปหาความรู้กันนะครับว่าการเข้าตลาดทรัพย์เนี่ยมีทั้งเข้าโดยตรงและเข้าโดยอ้อมนะครับเข้าโดยอ้อมก็คือ backdoor เข้ามาเนี่ยก็คือไปซื้อหุ้นของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เดิมก็สามารถที่จะเข้าตลาดทรัพย์โดยวิธี backdoor listing ได้นะครับซึ่ง Stark Corporation เนี่ยเขาก็ประกอบธุรกิจในนาม Holding Company ซึ่งบริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Feddoc Asia Pacific Dealing Thai Cable MN Holding อดิศรสงขลา Team A Holding กลุ่มบริษัทเหล่านี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่ผูกพันกับ Stark Corporation ทีนี้เรามาไล่เรียงกันว่าจะกู้วิกฤต Stark ได้ไหมคือกู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเงินภาษีที่จ่ายเกินเนี่ยจะขอคืนได้ไหมเรามาคุยกันนะครับปี 64 เนี่ยปรากฏว่างบการเงินของปี 64 เนี่ย Stark ทำไว้เนี่ยมีกำไรถึง 2,700 กว่าล้านเกือบ 2,800 ล้านอ่ะทั้งที่มีการมาตรวจ Special Audit ใหม่เนี่ยปรากฏว่าเกิดผลขาดทุนจากกำไร 2,800 ล้านกลายเป็นขาดทุนประมาณ 6,000 ล้านนะครับกลับเลยนะฉะนั้นในปี 64 เนี่ยเมื่อมันมีกำไร 2,700 ล้านซึ่งงบมันผ่านมาแล้วเนี่ยก็แสดงว่าบริษัทเนี่ยได้มีการเสียภาษีนิติบุคคลผมยังไม่ได้เข้าไปดูงบนะครับไม่ได้เข้าไปดูแบบของบริษัทแต่ถ้าดูจาก Special Audit ที่ผู้สอบบัญชีรายงานมาเนี่ยก็แสดงว่าน่าจะมีการจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลไปแล้วซึ่งเกิดจากการที่ไม่ได้มีกำไรที่แท้จริงนะครับแต่ต้องการทำกำไรก็มีการเพิ่มทุนพอเพิ่มทุนสัดส่วนทุนกับสัดส่วนหนี้นะครับมันเข้าเงื่อนไขที่สามารถออกหุ้นกู้ได้ก็ออกหุ้นกู้อีกฉะนั้นก็เป็นการระดมเงินก้อนใหญ่เข้ามาเลยนั่นก็คือขั้นตอนก็เรียกว่าแผนบันได3ขั้นที่เราสามารถที่จะระดมเงินจากการออกหุ้นกู้ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับรวมทั้งได้รับเครดิตจากสถาบันการเงินในการปล่อยเงินกู้มาให้บริษัทได้ใช้ฉะนั้นในปี 64 ความจริงขาดทุนแต่งบออกมากำไรล่าสุดในปี 65 เนี่ยนะครับผู้สอบบัญชีเพิ่งจะรายงานออกมาเนี่ยปรากฏว่าตรวจพบรายการผิดปกติหลายรายการแต่หนึ่งในรายการที่จะมาคุยกันวันนี้ก็คือรายการที่เพิ่มยอดขายทั้งที่ไม่มียอดขายจริงพอเพิ่มยอดขายสูงกำไรก็สูงกำไรสูงก็ไปเสียภาษีและทุกครั้งที่เพิ่มยอดขายก็จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มจากยอดขายที่เกิดขึ้นโดยที่ ไม่ได้มีการขายจริงๆเนี่ยอีก 7% ไอ้ 7% เนี้ยนะครับผู้สอบบัญชีรายงานมาแล้วว่าเสียภาษีไปประมาณ611ล้านบาททั้งๆที่มันไม่ได้มีการขายจริงฉะนั้นภาษีมูลค่าเพิ่มที่จ่ายเกินไป611ล้านเนี่ยจะสามารถขอคืนได้หรือไม่ฉะนั้นเรามาดูเงื่อนไขในการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเสียภาษีไว้แล้วปรากฏว่าจ่ายโดยที่ไม่ควรต้องจ่ายเนี่ยสามารถที่จะขอคืนได้อยู่แล้วเงื่อนไขในการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยกฎหมายบอกว่า 1 กรณีที่มีเครดิตภาษีในแต่ละเดือนเนี่ยมากกว่าเช่นมีภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายเราก็สามารถขอคืนได้อยู่แล้วหรือกรณีที่2เสียภาษีมูลค่าเพิ่มไว้เกินหรือเสียไว้ผิดหรือเสียซ้ำคือยื่นแบบซ้ำอะไรเงี้ยนะครับด้วยความเข้าใจผิดเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะขอคืนได้หรือนำส่งภาษีไว้เกินผิดหรือซ้ำและสุดท้ายเลยก็คือว่าไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ได้นำยื่นไว้ฉะนั้นเงื่อนไขในการขอคืนเนี่ยก็อยู่แค่4เงื่อนไขเท่านั้นเองคือมีภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อก็ไปขอคืนยื่นไว้ผิดไว้เกินหรือไว้ซ้ำกันก็ไปขอคืนหรือไม่มีหน้าที่เสียและไปเสียก็ไปขอคืนฉะนั้นก็ต้องเข้าทั้ง4เงื่อนไขนี้ก่อนขั้นตอนในการขอคืนนะครับก็สามารถขอคืนด้วยแบบภพ30ที่ยื่นแต่ละเดือนได้เลยสำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มหรือกรณีที่ยื่นไปแล้วยังไม่ได้ขอคืนหรือกรณีที่ยื่นไว้เกินยื่นไว้ผิดยื่นไว้ซ้ำเนี่ยเราสามารถขอคืนด้วยแบบค10ภายใน3ปีนับแต่สิ้นสุดวันยื่นแบบนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือการขอคืนนะเช่นเดียวกันกับภาษีนิติบุคคลก็ยื่นขอคืนภายใน3ปีนับแต่เรายื่นแบบภงด50ที่เราจ่ายชำระภาษีไว้เกินนั่นก็คือจะขอคืน611ล้านได้หรือไม่ฟังดูแล้วมันมีแค่เงื่อนไข4ประเด็นเท่านั้นเองที่สามารถขอคืนได้แต่เนื่องจาก Stark เนี่ยตั้งใจเพิ่มยอดขายโดยไม่มีการส่งของจริงๆแต่ยอมจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภาษีขายเนี่ยไปถึง611ล้านนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าออกใบกำกับภาษีโดยที่ไม่มีสิทธิ์ออกด้วยซ้ำไปเพราะคุณไม่ได้ขายจริงแต่คุณตั้งใจจะเพิ่มยอดขายซึ่งเปิดใบกำกับภาษีนี้ไปให้ใครก็เปิดใบกำกับภาษีนี้ไปให้กับกลุ่มบริษัทในเครือก็คือบริษัทเอเชียแปซิฟิกดีลลิ่งซึ่งก็เป็นบริษัทในเครืออีกฉะนั้น 1 ตัวเองเนี่ยตั้งใจเพิ่มยอดขายยอมเสียภาษีขายออกใบกำกับภาษีโดยที่ไม่ได้ขายของจริงๆเขาเรียกว่าออกโดยไม่มีสิทธิ์ออกฝั่งผู้ที่ได้รับใบกำกับภาษีไปบริษัทเอเชียแปซิฟิกดีลลิ่งเนี่ยก็ถือว่าได้รับใบกำกับภาษีไปโดยที่เป็นภาษีซื้อต้องห้ามหากบริษัทเอเชียแปซิฟิกดีลลิ่งเนี่ยนำใบกำกับภาษีนี้ไปเครดิตภาษีขายของตัวเองก็จะมีประเด็นภาษีตามมาก็คือเป็นภาษีซื้อต้องห้ามที่ห้ามนำไปหักภาษีขายเพราะต้นทางนั้นออกมาเป็นใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้องต้นทางออกมา611ล้านนำส่งภาษีขายปลายทางก็คือบริษัทในเครือที่รับใบกำกับภาษีเนี่ยถ้าเอา611ล้านนี้ไปเครดิตภาษีหรือไปขอคืนภาษีไว้เนี่ยก็แสดงว่าไปขอคืนโดยที่ไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะเป็นใบกำกับภาษีต้องห้ามก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอคืนฉะนั้นโทษล่ะโทษของ2กรณีดังกล่าวเนี่ยโทษอันแรกเลยก็คือคนที่ออกก็คือบริษัท Stark เนี่ยออกใบกำกับภาษีโดยไม่มีสิทธิ์ออกเนี่ยนะครับในมาตรา 19 วงเล็บ 6 ของประมวลรัษฎากรเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีขายเนี่ยตามใบกำกับภาษีที่ออกแม้ว่าคุณออกโดยไม่มีสิทธิ์ออกเนี่ยแต่611ล้านเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเสียเพราะคุณออกไปนี่พร้อมกับต้องมาเสียเบี้ยปรับอีก2เท่าแล้วลดไม่ได้เลยนะเสียเบี้ยปรับ2เท่าก็คือ 1,222 ล้านอันนี้ก็คือโทษของฝั่งออกฝั่งรับใบกำกับภาษีล่ะเขาบอกว่าเอาใบกำกับภาษีไปใช้โดยที่ไม่มีสิทธิ์ใช้เนี่ยก็ผิดในมาตรา 82/5 วงเล็บ 5 ก็คือใบกำกับภาษีซื้อแล้วคุณเป็นภาษีซื้อต้องห้ามจะต้องนำภาษีซื้อที่เอาไปเครดิตไว้611ล้านเนี่ยไปคืนให้กับสรรพากรบวกด้วยเสียเบี้ยปรับอีก1เท่าก็คือ611ล้านแล้วก็เสียเงินเพิ่มอีก 1.5% ฉะนั้นสรุปแล้วนะครับนอกจากขอคืนไม่ได้แล้วเนี่ยยังต้องเสียเบี้ยปรับทั้ง2ฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ออก2เท่าฝั่งผู้รับอีก1เท่ารวมแล้วต้องเสียเพิ่มอีก 1,800 กว่าล้านเท่านั้นยังไม่พอนะสำหรับผู้บริหารฝั่ง Stark เนี่ยที่ออกใบกำกับโดยไม่มีสิทธิ์ออกเนี่ยยังมีโทษอาญามาอีกตามมาตรา 90 วงเล็บ 3 เนี่ยโทษอาญาก็คือว่าจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 7 ปีเพราะออกใบกำกับภาษีโดยไม่มีสิทธิ์ออกเท่ากับใบกำกับภาษีปลอมนั่นเอง 3 เดือนถึง 7 ปีเนี่ยต่อฉบับนะครับถ้าออกไปแล้ว100ฉบับก็แสดงว่าติด700 ปีฉะนั้นต้องไปดูว่าออกไปแล้วกี่ฉบับนอกจากโทษอาญาจำคุกแล้วยังมีโทษอาญาในเรื่องของค่าปรับอีกฉบับละ 2,000 จนถึง 200,000 ต่อฉบับนะฉะนั้นไอ้611 ล้านเนี่ยก็ต้องกลับไปดูนะครับว่าออกไปแล้วจำนวนกี่ฉบับมีโทษอาญาแถมมาอีกสรุปจากข้อเท็จจริงเนี่ยที่ Stark เนี่ยนะครับตั้งใจจะสร้างยอดขายเพื่อให้มีกำไรสูงเพื่อที่จะมีการระดมทุนเพื่อที่สามารถออกหุ้นกู้ได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดแต่เกิดจากความตั้งใจดังนั้นจึงไม่สามารถขอคืนภาษีได้แน่นอนก็อยากจะเตือนว่ากรณีแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นนักบัญชีเนี่ยมีผู้ประกอบการคิดจะทำแบบนี้ต้องบอกว่าอย่าหาทำ